นี่ครับพี่น้องข้าวลากอรุกขาปลาเห็นบ่อค่ะอย่าอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอุป่าพี่น้องเดี๋ยวบนข้าวลากอยู่เดี๋ยวบนพี่น้องเออมัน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 เออค่อยค่อยตุ้มขึ้นมาป่าพี่น้องอย่าดึงอย่าดึงเออเอ้า ไปขึ้นอู้พี่น้องโอ้ยลนแน่แชนู้แน่ปาบ้าแต่เพียนปากฏดพี่น้องเบิง้งบาดนี้เต็มเผาค่ะพ,พี่น้องค่ะฝากกดติดตามช่องทางยูทูปนี้เถอาพี่น้องเด้ออ่อนนะเบิง้งนี่จ้าเมื่อนีกะมาอยู่คลองบรรณาเสือกเ้อค่ะเพิ่นกำลังปิดน้ำนะคะปิดเมื่อนี้ละเมื่ออื่นก็จะแหงพอดีพี่น้องก็จะพาพี่น้องมาเบิง้งอันผู้บ่าวตึกแหงค่ะ มือนก็จะเอาสะดุ้งมาล่งเบิงค่ะพี่น้องล่งกลางน้องตั้งห่างเลยมื่ออื่นเพิ่งว่าเป็นจะได้ลาปะเบิงเขาอาจจะถือว่าพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่งก็ได้กเก็บอยู่ด้วยไอ้ถือปลาอย่างนะจ๊ะปลาลังกอบอปลาลังกอปลาลังกอปลากระแงงปลาปดพี่น้องฟังฝุ่นนะคะค้นก็นจะหายูหาก,กินพี่น้องเห็นบ่เมื่อ,อสะดุ้งดีบอฮะ พี่นองแห่ครับใส่เสี้นแห่เข้ามาือร้องแห่ไมครับพี่น้องมือนี่นงอโอ้นี่โซนฝุ่นเป็นสะดุง้งนะพี่น้องเห็นไหมคะนี่อื่อนแห่พอดี ค่อยๆดึงนี่ค่ะคนกำลังมาเลยค่ะหาอยู่หากินนม่เป็นกานโบก่ะพี่น้อง คลองบ่นี่ครับพี่น้องเข่าลากอยู่ขาปลาเห็นบ่ค่ะเดีอย่าะดึงจะดึงจะดึงอุ้ยปลาพี่น้องเดี๋ยวเบินเข่าลากอยู่เดี๋ยวพี่น้องเด้อ้ยมัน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 เออค่อยๆตุ้มขึ้นมาปลาพี่น้อง จะดึงจะดึง,ดงเออเอาไปไปขึ้นอุ้ยพี่น้องโอลนปาดพี่น้องโชเน่โซเน่ปา,ปา,ปาตาเพียนปากกดพี่น้องปากกดใหญ่กระถึกอู้ยปากกดใหญ่ค่ะปาตาเพียนพี่น้องเบิ้ง บานี้เต็มเผ้าค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามช่องทางยูทูบได้เลยพี่น้องเด้อกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะอุ้ยพี่น้องติดตามกระถือค่ะกถือเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมดขอบคุณที่ติดตามค่ะเห็นมั้ยเหรอน่นี่ครับพี่น้อง ปาตะเพียนถ้าตัวใหญ่พี่น้องมึงปาตะเพียนค่ะนึ่สองสามปากกดกันมีพนนม่พี่น้องเดี๋ยวบ่งสี่เดี๋ยวเร็บเจ็บเม้าใสดุงห่าพี่น้องหกค่ะตะเพียนใหญ่ แวนโหลดปลังคอปากกดไงกระถือพี่นอ้องอฮ้ยบังบัตเจ็ดแปดไม่ได้เมื่อน้ำแข็งบอกนี่เรา อดุดงน้ำบ่อก้าดุดึงเขาก็ะยอนลงหล่เนาะเรากระดึงเสื้อก kind of so ่อนแหมสิบกวห่ก่ดไงขวัเม่อดุดงออกทางน้ำแข็งมากบ่ออ้พี่น้องเดียบงจะตึกอยู่ผู้เดียวไดีบงย่าี้เออขวัก็จะฟาวเม่าฟาวอันอ่อนัมาอ้ยพี่น้องเดียบง อ่อนครับพี่น้องเฮบาดตะเพียนมาถือคักถือแงแท้ตั้งตีน,นเนาะปนดอน,น,นเนาะสะพาพไหมปนดังดางด,างดังเอเล่ตะโกนไบาทเดียวพี่นอ้องดูขยกนถ่ายยูนยี่นี่บาทเดียวตะยูน <c oughs> บาทเดียวพี่น้องยังปวดเพราะขั้นเลี่ยวอยู่ nơi bị tập bạc thế email gì mà ra, nó măm bảo, nó cái ra uẩn, nó đang đi trên đốt ở, phi nong, để một baht điếu, coi mưa sơn dung coi con đeo nong.